ประวัติโรงเรียนสมุทรมณีรัตน์ ขุนสมุทรมณีรัตน์มีความตั้งใจให้บุตรหลานของลูกจ้างที่ทำนาเกลือ ได้ศึกษาเล่าเรียน จึงก่อตั้งโรงเรียนในนาเกลือขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2484 บนพื้นที่1 ไร่ ข้างศาลเจ้าพ่อดอนยาว เป็นโรงเรียนชั่วคราว ใช้ชื่อว่า โรงเรียนประชาบาลตำบลบางกระเจ้าสี่ เมื่อขุนสมุทรมณีรัตน์ถึงแก่กรรมในปีพ.ศ. 2489 นางเหงมณีรัตน์ภริยาและผู้สืบทอดธุรกิจการทำนาเกลือสมุทรได้ปรับปรุงโรงเรียนชั่วคราวเป็นโรงเรียนถาวร เพื่อเป็นอนุสรณ์แด่ขุนสมุทรมณีรัตน์ทำพิธีเปิดเมื่อวันที่ 6 พฤศจิกายน พ.ศ. 2491 ต่อมาทางราชการได้เปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียน โรงเรียนบ้านนาเกลือ นาเกลือมณีรัตน์เพราะเห็นว่าตำบลบางกระเจ้ามีอาณาเขตกว้างขวางเกินไป จึงให้มาขึ้นอยู่กับตำบลบางยะแพรก นางเหงมณีรัตน์ได้ปรับปรุงต่อเติมอาคารเรียนเพื่อให้รองรับนักเรียนได้มากขึ้น พร้อมสร้างบ้านพักครูให้อยู่อาศัย และได้จัดงานทำบุญโรงเรียนเมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน พ.ศ. 2502 ต่อมานางเหงมณีรัตน์ได้ขอเปลี่ยนชื่อโรงเรียนเป็นโรงเรียนบ้านนาเกลือสมุทรมณีรัตน์อนุสรณ์เพื่อเป็นอนุสรณ์แก่ขุนสมุทรมณีรัตน์จากนั้นบริษัทนาเกลือขุนสมุทรมณีรัตน์จำกัดได้ยกที่ดินจำนวน 12 ไร่ และขอเปลี่ยนแบบโรงเรียนพร้อมทั้งยื่นเรื่องเปลี่ยนชื่อโรงเรียน เป็นโรงเรียนสมุทรมณีรัตน์จนถึงปัจจุบัน ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาขุนสมุทรมณีรัตน์และนางเหงมณีรัตน์บริษัทนาเกลือขุนสมุทรมณีรัตน์จำกัด ครอบครัวทายาทขุนสมุทรมณีรัตน์ได้ร่วมกันทำนุบำรุงโรงเรียนสมุทรมณีรัตน์ให้เจริญก้าวหน้าอย่างต่อเนื่อง โดยได้จัดพิธีมอบทุนการศึกษา ชุดนักเรียน ชุดลูกเสือเนตรนารี แก่นักเรียนทุกคน และมอบเงินรางวัลแก่คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งการบริจาคเงิน สิ่งปลูกสร้าง และอุปกรณ์การศึกษาต่างๆ เป็นประจำทุกปี ผลงานการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนสมุทรมณีรัตน์ คุณภาพนักเรียน ผลคะแนน O-NET NT RT สูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศจนถึงปีการศึกษาปัจจุบัน นักเรียนได้รับรางวัลศิลปหัตถกรรมระดับประเทศ เด็กชายติณภพบุญสม ได้รับรางวัลนักเรียนพระราชทาน ระดับประถมศึกษา ประจำปีการศึกษา 2566 จากกระทรวงศึกษาธิการ คุณภาพครู ครูของโรงเรียนสมุทรมณีรัตน์ได้รับรางวัลระดับประเทศทุกคน คุณภาพโรงเรียน ได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี 2566 ปีที่ 9 ติดต่อกัน ได้รับรางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปี 2565 ประเภทโรงเรียนประถมขนาดกลาง ระดับยอดเยี่ยม ได้รับรางวัลสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข รักษาสภาพปีที่ 2 ได้รับรางวัลทรงคุณค่าสพฐ โอเบกอวอร์ดครั้งที่ 11 รองชนะเลิศอันดับที่ 1 เหรียญทอง สถานศึกษายอดเยี่ยม ประเภทประถมศึกษาขนาดกลาง ด้านวิชาการ ได้รับรางวัลโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับ 3 ดาว
เราสมุทรมณีรัตน์เด่นสง่า รุ่งฟ้าขาวกตัญญูต่อท่านคุณ ท่านอุทิศทั้งกายใจเพื่อคำ